สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน เกี่ยวกับ ระบบไท่จือ หรือ ทายาท หรือว่าเผ้ารถนะครับผม การได้มาของไท่จือนี้ได้มายังไงนะครับผม เริ่มแรกนะครับ เราเข้าไปที่วังหลัง กดสนม กดเรียกเฝ้านะครับ พอเราเรียกเฝ้านะ มันก็จะได้เป็น เฝ้ารถมานะครับ เข้าไปห้องเรียนเฝ้ารถ แล้วก็จะได้ตามนี้เลยนะครับผม พอละอัพเวลเต็มนะครับ ก็จะ ได้ระบบไท่จือนะครับผม ก็กดแต่งตั้งมาแล้วก็ เอา เผ้ารถจากห้องพระรถที่เราอัพจนเวลเต็มนะครับผม มานั่งนะครับผม แล้วการจะเปลี่ยนเผ้ารถนะครับผม เวลาเรานั่งแล้วเราต้อง ใช้ทองในการเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเราต้องเข้าไปที่ร้านค้านะครับผม นี่ แล้วก็เลือกอันนี้ซึ่งราคา300ทองนะครับ ในการ เปลี่ยนระบบไท่จือในแต่ละครั้งนะครับผมอยากแนะนำว่าคุณควรเลือกกำลังรบ ที่เยอะที่สุดนะครับ ในการแต่งตั้งนะครับผม แล้วก็ การดู ยศไท่จือ ทำไงถึงให้ได้กำลังรบเยอะสุดนะครับ แล้วก็ ระบบ ยศ เยอะที่สุดของไท่จือมีอะไรมั่งนะครับผม เดี๋ยวผมเข้ามาให้ดูนะครับ ระบบ ยศที่เยอะที่สุดของไท่จือนะครับ ก็คือขั้นพิเศษ รองลงมาก็คือขั้นหนึ่ง เอาเป็นว่าขั้น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งขั้นแต่ละขั้นนี้ เวลเท่าไหร่ถึงได้มั่งนะครับผม อันนี้ผมจำ ได้แต่พวก เวลเยอะๆแล้วนะครับ พวกขั้นเยอะๆแล้วนะ เพราะ ขั้นต่ำๆนี้ตอนนี้ผมไม่มีแล้วนะจำไม่ค่อยได้แล้วครับ เวล 50 นะครับ จะมีโอกาสได้ขั้น 1 แล้วก็ขั้นพิเศษนะครับ ส่วนเวล 40 นะครับ ก็จะได้มีโอกาสได้ขั้น 2 กับขั้น 1 นะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็ 30 20 10 อะไรแบบนี้นะครับ ถ้า 30 ก็มีโอกาสได้ขั้น 3 กับ 2 ขั้น เวล 20 นะครับ โอกาสก็จะได้ประมาณ 2 กับ 3 นะครับ ถ้าอันนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะ หลังๆผมแทบจะไม่ค่อยได้นะครับ แล้วการที่ทำไงถึงเราสามารถได้ไท่จือเวลเยอะๆนะครับผม เราต้องมาดูตรงนี้นะครับ เข้าไปที่วังหลัง กดที่สนมนะครับ ยิ่งสนมเรา ค่าความสนิทเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ไท่จือที่มีขั้นเยอะเวลเยอะนะครับผม แล้วก็ตามมาด้วยก็คือการอัพจวนนะครับการอัพตำหนักนะครับผมของสนมนั้นๆนะครับ ยิ่งตำหนักนั้นเวลเยอะเท่าไหร่นะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะบวกผลทักษะของไท่จือนะครับผม แล้วก็มันจะประมวลผลเป็นรัฐยะเป็นเผ่ารถนะครับผม แล้วก็จะมีโอกาสได้เผ่ารถที่เวลสูงนะครับ แล้วก็มาเลื่อนยศสนมนะครับ ก็จะทำให้การมีพระโอรสเวลสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ยิ่งยศเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะส่งผลให้เรามีพระโอรสเวลสูงนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาอธิบายว่าเราควรอัพระบบไท่จือดีไหมนะครับผม อัพแล้วมันคุ้มไหมนะครับ จากที่ผมเริ่มเล่นนะครับ ผมเคยอัพไท่จือนะครับ นี่ แต่ผมลองอัพดูแล้ว ปรากฏว่ามันไม่คุ้มนะครับ ไม่เหมือนเราอัพพวกตำนาน หรือว่าวีรสตรีนะครับผมซึ่งจะส่งผลให้เรา ได้กำลังประเทศเยอะ กว่านะครับกำลังรบเยอะกว่านะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะมันสามารถ บวกโดยลูกแก้ว ได้นะครับผมทั้งตำนานทั้งวีรสตรีมันจะให้เราเพิ่มกำลังรบเยอะสุดนะครับ เหมือนไท่จือนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปอัพอะไรนะครับ เราแค่ เนี่ยกดนี้กด สำเร็จแล้วก็กดร่ำเรียนแค่นี้นะครับ แล้วก็เรามา กดเรียนรู้ทั้งหมดแทนนะครับผม ไม่ค่อยอยากให้ไปสนใจ กับระบบไท่จือนะครับผมตอนนี้ แต่ไม่แน่ถ้ามันจะมีการอัปเดตใหม่ ซึ่งทำให้ไท่จือ แข็งแกร่งขึ้นนั้นเราก็ ค่อยไปว่ากันในโอกาสหน้านะครับผม ถ้ายังตอนนี้ถ้ามีใครสงสัยอะไร เกี่ยวกับระบบไท่จือก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับถ้าผม เห็นหรือเข้าไปผมจะได้ตอบได้นะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนที่ได้เล่นเกมนี้ มีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรก็มาดูในคลิปต่างๆได้นะครับผม หรือว่าถ้าไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วก็วันนี้ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ